สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ก็ขึ้นไปเห็นโพสต์โพสต์หนึ่งของพี่จอยนะครับก็ตามเพจแกอยู่เนาะแกก็จะเอาคลิปน่ารักน่ารักของแพรวซันเอามาให้ดูเรื่อยๆ เอ่อล่าสุดเนี่ยทางคุณจอยเนาะก็ได้กล่าวโพสต์นะครับว่ามุกนี้ก็มาแพรวพราวลงทุนทำเองละครทำเองนำเสนอเองช่องเจ็ดเองเล่นเองว่าแล้วไม่ทำให้ผิดหวังเลยแล้วก็ขำ <laughs> ก็มันน่าขำจริงๆอ่ะคือ ยังไงอ่ะคือคนอิจฉาเขาหรือเปล่า คนอิจฉาเขาเนี่ยจะแสดงลักษณะอาการแบบนี้ออกมาเพื่อให้เป็นการเหมือน discredit อ่ะให้ศิลปินประมาณว่าเสียหายได้มากที่สุด คือพวกมึงคิดกระบวนการอะไรกันใหญ่โตอะไรกันขนาดนี้วะคือผมไม่เข้าใจ ผมเข้าใจตรงที่ว่าโอเคถ้าเกิดแพรวพราวเนี่ยได้แสดงหนังเป็นนางเอกช่องเจ็ดคู่กับน้องซันก็พอเข้าใจได้เพราะว่าน้องซันเคยผ่านการละครมาก่อนเคยผ่านช่องเจ็ดมาก่อนทุกคนศิลปินที่ได้เล่นช่องดังนะครับหนึ่งเลยการวางตัวต้องเปลี่ยนไปนะครับการใช้ชีวิตเปลี่ยนไปเพราะว่าคุณจะดังแบบ worldwide การที่ดังแบบ worldwide เนี่ยคือเมื่อก่อนอาจจะดังแค่ระดับ ท้องถิ่นชุมชน นะหรือดังในเมืองไทย หรือไปต่างประเทศอ่ะไปเล่นคอนเสิร์ตแต่คนต่างประเทศก็ยังงงๆอยู่ใช่ไหมครับเพราะว่าไม่ได้เล่นทุกวันนะ ดังแบบเมืองไทยดังแบบชุมชนดังแบบอ่ะก็คือกูดังอ่ะกูมีชื่อเสียงพอสมควรในเมืองไทยอ่ะแต่ถ้าเกิดเข้าช่องเจ็ดปุ๊บเนี่ย มันจะดังแบบ worldwide เพราะว่ามันจะมีเรื่องของต่างประเทศมันจะมีเรื่องของการโปรโมทที่ advance มากกว่าเก่าการโปรโมทแบบ advance คือการโปรโมท ที่มีรถนะครับ รถต่างๆเนี่ยวิ่งกันเต็มไปหมดในท้องถนนนะครับแล้วก็เรื่องของพล็อตเรื่องการมีป้าย portrait ใหญ่ๆนะครับประจำช่องเจ็ดช่องเจ็ดก็เหมือนกับ องค์กรองค์กรหนึ่งที่สร้างคนมาแล้วหลายรุ่นหลาย generation นะรวมคนเก่าๆที่ออกไปอย่างอ้ำพัชราภาเนี่ยออกไปแล้วก็ไปเปิดตลาดก็ถือว่าเป็นผู้หญิงที่ฉลาดและมีความคิดนะต่อยอดเอาเงินหาเงินให้เราอะไรเงี้ยส่วนแพรวพราวแสงทองเนี่ยเมื่อมีอาชีพเป็นหมอลำในความเป็นหมอลำเนี่ยมันจะมีเสน่ห์อย่างหนึ่งในการฟ้อนแล้วก็ในการรำนะครับเสน่ห์ของเขาคือหนึ่งคือจับต้องได้สองคือไม่หยิ่งกับแฟนคลับสามคือทุกที่มีแต่แพรวพราวและซันเพราะว่าอ่ะได้มาจากไหนหนึ่งคู่จิ้นความน่ารักของเขาจนทำให้หลายคนออกมาทำเพจแพรวซันเยอะจนพวกเขาเหล่านั้นรวมถึงแอดดิวรู้สึกสมหวังสมใจแล้วก็มันสะใจมากๆที่เขาคบกันนะครับอ่ามันมีหลายคนไงบอกว่าโอ๊ยไปด้วยกันไม่ได้หรอกเขาไม่คบกันหรอกคู่นี้เขาทำเพื่อธุรกิจบางอย่างน้องซันก็ไม่ไปง่ายๆหรอกเตรียมตัวเกาะแพรวๆอะไรเงี้ย แต่คุณเห็นหรือเปล่าว่าข้อพิสูจน์เหล่านั้นน่ะที่บางคนเขาคิดเนี่ยมันไม่ใช่ความจริงแต่อย่างใดแต่มันเป็นความคิดของคนที่อิจฉาริษยา จริงไหม เมื่อเขาคิดไม่ดีเขาอิจฉาริษยาเนี่ยความคิดเขาก็จะทำลายตัวเขาเองไปเรื่อยๆโดยที่เขาไม่รู้ตัวบางคนเป็นโรคร้ายบางคนเป็นมะเร็งเพราะว่าเกิดจากการที่คุณไม่คิดบวกคุณคิดลบ มันจะส่งผลต่อสุขภาพของคุณทำให้คุณ ล้มป่วย นะครับล้มป่วยเจ็บออดๆแอดแอดไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิตเพราะคุณไม่มีพลังบวกอะไรเลยในตัวเองคุณไร้ค่ามากๆคุณเอาสิ่งที่คุณคิดทำตัวเหมือนโลกหมุนรอบตัวเองคิดว่าคุณเจ๋งที่สุด เอาไปว่าเขาการสร้างเพจขึ้นมาแต่ไม่มีหน้าตา มันน่ากลัวนะแล้วคุณไปว่าเขาขนาดเนี้ยนะครับมันก็เลยทำให้หลายคนรู้สึกตลกว่าสิ่งที่คุณทำมันคือ อะไรขายโจ๊กเหรอหรือยังไงขายขำหรือยังไงนะ อ่ามุกนี้ก็มาแพรวๆลงทุนทำเองเสนอละครเองขอโทษนะครับคุณ อ่าคิดได้แบบนี้ไม่ดีนะ เพราะว่าการทำละครเองการนำเสนอเนี่ยมันขึ้นอยู่กับโปรเจกต์นะครับโปรเจกต์ของเด็กสมัยใหม่ที่เขาเรียนนิเทศศาสตร์ที่เขาต้องการทำสื่อหรือทำละครสั้นไปเสนอให้กับผู้กำกับ แล้วช่องเจ็ดเนี่ยเขาต้องการแบบนี้หรือเปล่า เขาก็ไม่ได้โกหกประชาชนเขาก็ไม่ได้ระบุว่าแพรวๆทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะไม่ใช่แต่เขาต้องการแพรวๆก็เพราะว่าน้องซันเคยเล่นละครให้เขามาก่อนน้องซันเคยเป็นพระเอกช่องเจ็ดนะครับเคยเอ่อเคยดังในละครช่องเจ็ดแต่อาจจะยังไม่ดังขนาดนั้นเพียงแต่ว่า เนื่องด้วยเศรษฐกิจหลายๆอย่างที่ดาราหลายคนเนี่ยหันตัวมาเป็นพ่อค้าแม่ค้ากันเยอะไปหมดนะครับมันก็มีเยอะนะตามไลฟ์สดตาม TikTok อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็พอเข้าใจได้แต่แพรวๆเนี่ยเข้ามาเนี่ยเขาเข้ามาเพราะว่า ผู้กำกับอยากเจออยากเห็นเพราะอยากจะให้โอกาสแพรวๆในการพิสูจน์ฝีมือในการเป็นนางเอกหมอลำนี่คือความสามารถอีกระดับหนึ่งซึ่งเธอต้องปล่อยของเธอต้องทำให้ได้และเราก็มั่นใจว่าเธอทำได้แน่นอนแต่ไม่ใช่ว่ามากุข่าวปลอมขึ้นมามาบอกว่าแพรวๆลงทุนทำทุกอย่างเอง คุณมีตังค์ซื้อฟิล์มแพงๆเป็นล้านหรือคุณทำแบบนี้ถ้าเกิดเขาไม่รับขึ้นมาคุณคิดว่าแพรวๆเขาโง่ไหมล่ะ ถ้าเขาไม่รับเธอขึ้นมาเนี่ยเขาไม่ชอบเธอขึ้นมาเนี่ย ทั้งๆที่คุณลงทุนทุกอย่าง เองหมดเลย ฮะถ้าเขาไม่ชอบขึ้นมาทำไงครับ เจ๊งหรือเปล่า คุณจะรู้สึกเสียดายเงินมากๆเลยที่คุณซื้ออะไรแบบนี้ไปเพราะช่องเจ็ดมันมีอยู่แล้วไงช่องเจ็ดเขาเบิกงบได้ นะครับอย่างโง่นะช่องเจ็ดเขาเบิกงบได้ เขาสร้างได้ เขาสร้างละครมานาน กี่ปีแล้ววะลองคิดดูแล้วกันตั้งแต่เด็กอะนะครับตั้งแต่ตอนเด็กๆอะมันหลายปีแล้ว การสร้างตัวตนการสร้างจุดที่น่าสนใจคือการไม่ยุ่งเรื่องของใครไม่ต้องไปสนใจว่าใครคิดยังไงเดี๋ยวผลงานเนี่ยมันจะทำให้ตัวเราเนี่ยกลายเป็นที่รู้จักเอง ผลงานที่เราสร้างที่เราทำไว้ด้วยความตั้งใจความมีวินัยความไม่ประมาทแล้วก็ตั้งใจในสิ่งที่แพรวได้รับโอกาสแล้วแพรวพราวจะทำมันได้แน่นอนและสำเร็จแน่นอนเชื่อใจแอดดิวนะครับนะ พี่จอยเขาก็โพสต์มาตรงเนี้ย เออแกก็ขำของแกแหละแกก็คงงงว่าอะไรวะมีแบบนี้ด้วยเหรอมุกนี้ก็มาแพรวพราวลงทุนทำเองทุกอย่างละครเองนำเสนอเองกลายเป็นว่าไอ้ฝั่งตรงข้ามที่ไม่มีความ คิดที่จะชอบแพรวพราวเลยอ่ะ มันไม่ต้องการให้แพรวพราวเนี่ย ทำเรื่องที่ถูกต้อง มันต้องการให้แพรวพราวเป็นเหมือนอย่างที่มันคิดไว้เช่นโลกหมุนรอบตัวเองคิดว่าตัวเองเหนือคิดว่าตัวเองเจ๋งคิดว่าตัวเองดีที่สุดแพรวพราวเป็นเหมือนหุ่นเชิดที่กูต้องคอยบังคับให้มึงไปทางนู้นทางนี้ขอโทษนะครับคนนะไม่ใช่ตัวไฟเบอร์นะ ไม่ใช่ไฟเบอร์กลาสไม่ใช่ตัวที่คุณต้องมานั่งเอาเขาเนี่ยมาตัดต่อมาทำอะไรที่แบบไม่ดีนะครับสมัยนี้มันมีเทคโนโลยีเข้ามาเยอะนะอันนี้ก็อันตรายเพราะโลกใบนี้นับวันยิ่งจะอยู่ยากขึ้นทุกวันละมีเรื่องของ เอ ไอ เข้ามามีเรื่องของ โอ้โหอะไรต่างๆเข้ามาเยอะมากๆเลยทำให้ ศิลปินบางคนเขาก็ค่อนข้างที่จะ งงเหมือนกันว่าทำไมเดี๋ยวนี้มันไปเร็วจังในเรื่องของโซเชียลมีเดีย การพูดสอดเสียดการว่าร้ายการใส่ร้ายคนอื่นเนี่ยมันส่งผลหมดนะครับมันทำให้เรตติ้งไม่ดีด้วยนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยคือมาจาก แรงอุปทาน แรงอุปทานหมู่สังคม toxic อะไรอย่างเงี้ยมันมาจากไหนอะอย่างเช่นบางคนเนี่ยอะไม่ชอบแพรวพราวเลย ไป เมาส์กันตามข้างบ้านหรือไปเมาส์กันตามใต้ถุนบ้านนะน่าจะเป็นใต้ถุนบ้านแหละเพราะ signature ดีนะครับ เมาส์กันตามใต้ถุนบ้านเมาส์เรื่องใครเรื่องดาราเรื่องไอ้คนนี้เป็นแฟนกับคนนั้นคนนั้นคบไม่จริงก็คือมาจากมือถือแหละคนแก่สมัยเนี้ยดูมือถือเก่งจะตาย แม่แอดดิวเนี่ยดูมือถือเขารู้นะเราก็ซื้อ Yes Care เขากินนะครับตามตามปกติเลยเขาก็ดูเขาก็ชอบเออแต่เขาจะไม่แบบแบบไปหมกมุ่นไปเมาส์มอยอะไรมากมายเพราะเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเมาส์แต่เขาชอบฟังเออและไอ้คนชอบเมาส์เนี่ยอันนี้พูดถึงคนชอบเมาส์เนาะ คนชอบเมาส์ก็เอาเรื่องของเขาไปพูดในทางที่ไม่ดีในทางที่เสียหายเพราะรับข้อมูลมาจากโทรศัพท์หรือเพจที่มันเป็นเพจปลอมนะแอดดิวเคยบอกแม่เหมือนกันเคยบอกแม่ตัวเองอ่ะแม่บางทีอย่าไปสนใจนะเพจปลอมมันก็ ต้องการทำลายชื่อเสียงของของดาราเออประมาณเนี้ยเขาก็รู้เขาก็เข้าใจนะครับแต่คนบางคนก็ไม่เข้าใจไงในเมื่อเขาไม่เข้าใจเราควรทำยังไง เราก็โปรดสัตว์ไป อย่าไปยุ่งกับเขา ปล่อยให้คนแก่บ้าน้ำลายบางคนได้เมาส์ไป มันคือความสุขของเขาก่อนตายนะครับ เขาได้ทำอะไรที่ดีๆทำอะไรที่สมหวังอย่างที่ใจเขาหวัง บางคนอยากจะเสือกมากๆเลย อยากจะเผือกเออนะ แต่เผือกไม่ได้ แต่ถ้ามันเผือกได้หรือมันมีเรื่องอะไรที่มัน ค้างๆในใจเนี่ย ถ้ามันได้เผือกเนี่ย มันจะนอนหลับกินอิ่มนะครับ มันจะอยู่สุขสบาย มีนะครับโรคแบบนี้ โรคแบบนี้มีนะครับ โรคจิตสาธารณะ เสือกแบบจิตสาธารณะเยอะมากๆนะครับ สำหรับแพรวๆก็ไม่ต้องไปคิดมากครับ คิดว่าสิ่งที่เธอทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว เธอทำเต็มที่แล้ว ห้าสิบห้าสิบ ก็ยังมีคนรักเธอห้าสิบ คนเกลียดเธอห้าสิบ ก็ปล่อยเขาไปนะ เขาจะไปแตกหน่อแตกกอที่ไหนก็เรื่องของเขา ในเมื่อเราเติบโตมาเป็นศิลปินแล้ว การเป็นศิลปินเนี่ยมันมีหลายศาสตร์ อย่างที่แอดเคยบอกเนาะ มันก็ต้องค่อนข้างที่จะใช้เวลาใช้เครื่องพิสูจน์ว่าตัวเราเนี่ยสามารถเป็น ดาราที่มีคุณภาพได้นะครับ แล้วเราก็จะได้เห็นแพรวๆเนี่ยสวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นในทุกๆวันนะครับสำหรับน้องซันก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่เหมือนกับว่าเป็น คนที่มาช่วยเหลือแพรวๆนะครับ แล้วก็ทำให้องค์กรเนี่ยเติบโตขึ้นเห็นไหมน้องซันเข้ามาเนี่ยหลายคนบอกว่าองค์กรล่มจม แล้วก็ เงินหมดอะไรอย่างเงี้ยเพราะหมดเพราะอะไรเพราะน้องซันจริงๆไม่ใช่ครับ ความเป็นจริงคือน้องซันเนี่ยเข้ามาเพื่อต่อยอดให้องค์กรทำให้องค์กรเนี่ยสมบูรณ์แบบและแพรวพราวแสงทองก็จะเป็นที่น่าจดจำกับน้องซันตลอดไปนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลที่พี่จอยเอาลงไว้ให้ดูด้วยเนาะก็วิเคราะห์กันไปแล้วนะครับนะใครเห็นด้วยก็แล้วแต่ใครไม่เห็นด้วยก็ แล้วแต่ <laughs> นะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ